เด้อคุณผู้ชมนะสวัสดี FC ทุกท่านเด้อนะครับเมื่อกี้นี้แม่ทุ่มมาเรียกนะครับ เรียกทีมงานนะครับ ไปดูว่าเห็นตัวเลขเมืองเกิ้งนะครับ คืนนี้วันพระนะครับเดี๋ยวไปดูว่าตัวเลขเป็นตัวไหนเนาะแม่ทุ่มมานะครับดึกดึกดื่นดื่นพอดีรอพญาบึ้งไม่คาบออกมา ขอไปดูตัวเลขกับแม่ทุมมาสักหน่อยนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยเด้อนะครับ ไปดูตัวเลขนะครับด้วยกันนะครับ ในคืนวันพระจะเที่ยงคืนแล้วนะนี้นะครับ คุณผู้ชมครับจะได้ตัวเลขตัวไหนเด้อแล้วไปดูกันครับ ผม กดแชร์กดไลค์ด้วยเด้อนะครับ ครับคุณผู้ชมมาดูตัวเลขนะครับ
โทษนะ
จอมปลวกแม่
โอ้ยมืดแม่แย่งแย่งให้เบิ่งน้ำแน่ค่ะ
แม่พ่วงที่แม่ไหม
ทุมมานะครับ
เออน่ะโอ้ยเสียง
งวดก่อนเราเห็นเป็นห้าชัดเจนนั่นเนี่ยตรงนี้
เออนี่ซ้ำนี่ค่ะ
ตาแม่เด้อแต่ว่าตาผูกหลานจักสิเป็นคนเลย
แม่เว้าให้อันลูกให้หลานได้ยินน้ำรถจ้ะ
เป็น
ตาคุณแม่เห็นแปดหาเพอเวอร์เลยเพิ่นว่า
เปิดไฟเนี่ย อันผู้ใดมีไฟ
เพิ่นเอิ้นมาตะโอ้ย
ไฟอยู่ อันนี้เฮานี่เนาะ
ใช่ค่ะแปดหาเธอเว้ยอยู่ใส่แล้วแม่ทุ่มสี่ก็ได้
อืมอดว่าเนี่ย
ตาแม่
แปดห้าใส่ก็แม่ เอาเฮ็ดไม่อีกเนี่ย
นี่แปด นี่ห้า
เอาแม่นอีหลีอ่ะ
มันโง่เด้
นั่นก็เมียหนึ่งตัว
แม่นอีหลีพี่น้อง
ครับ
อุ้ยคือ
เอ้ย
เลขหาชัดเจน
ชัดแท้
อ๋อครับพี่น้อง
เถอะ
คือชัดครับใช่ครับ
ชัดคักเป็นห้า
ชัดเจนชัดแจ๋วเลย
หก ข้างหลับกันนอนแล้วครับพี่น้องเพิ่นสิพากันฟังอย่างนอน
แปดห้า
อุ้ยชัดคักเลยพี่น้องเด้อ
เห็นยังไงครับเห็นได้อย่างนอน
แปดหาแม่ทุ่มมากสี่หาแล้วนะคะ
ฮะ
คนเราเห็นเป็นหาชัดเจน
คือได้ยินมันแดงเพอเวอร์เพอเวอร์ครับ
แปดหาแล้วให้
แปดห้าเพ้อเวอร์อยู่
เปลี่ยนหาเพอเวอร์บ่ครับเนี่ย
ไม่คุณแม่
ป้าดคือชัดคักใช่ครับ
ค่ะ
ชัด
คุณแม่เห็นชัดเจน
เด็กยืน
เอามาทางพี่มาทางพี่เด้อ
ฮะเด็กยืนเที่ยงคืนกับพากันนอนบ่ครับ
ขอไฟด้วยครับขอไฟด้วย
ค่ะ
ใส่
เอา
ใส่แม่บ่เห็นดิเสียกี่เพ่ง
ใส่ใส่
ขอรับสิ่งนี้กันนะคุณ
ใส่ใส่ พุ่นเหรอเราไปเลี้ยงอยู่ไกลพุ่นน่ะ
อู้เราไปเบิ้งจ้องญี่ปุ่น
ขอ
เพ้อเวอร์อยู่ใส่ละ
ขอซูมนะสายตาคุณแม่
เอาแม่มาสิ
อยู่จอมปลวกเด้อพี่น้องครับจอมปลวกต้นมะขามข้างบ้านเรา
สี่เมตรกันนะคุณแม่ โอ้นั่นวะ
อืม
งวดก่อนเราให้เป็นห้าเออเป็นสามเต็มเต็มๆนะ
เออแม่นอีหลีเบิ่งอยู่ไกลเห็นเลยพี่น้อง
ต้องมาอยู่ไกลเด้อ
จ้าเบิ่งอยู่ไกลใกล้ๆ
ค่ะ
เอา
ป้าดคือชัดคักอะ
พอคือไก่เห็นอยู่ว่าแต่ว่าพออยู่ไกลเห็นชัดเจนอยู่ครับ
เบิ่งอยู่ไกลสิเห็น อยู่ไกลสิเห็นแปดหาคือแม่ละว่าล่ะค่ะ
เจ้
อืม
นะคะ
คันใกล้แม่บ่เห็น
ซี่เห็นบ่
กันใกล้บ่เห็นว่าสั่น
อืม
อยู่ไกลมันสิเห็นอยู่ไกลมันสิ
เอาพี่น้องเห็นเป็นตัวใด เบิ่งซอยกันเด้
หลอกค่ะ
อ เบิ่งซอยกัน เบิ่งซอยกัน
อ๋อเพิ่นมาแปดหาเพอเวอร์พะนะ
อืมแปดหากับแปดหาน้ำคุณแม่เล่าโลด
เนาะ
มองนี้นะครับผมเคยมามาซองเทื่อหนึ่งนะครับ
ค่ะ
หมดก่อน
นี่นะเลขา
คุณพ่อ
หมดที่แล้วมาน่ะ
ชัดเจน
เอางวดที่แล้ว
ครับ งวดที่แล้วมาเนี่ย
หมดที่แล้วเห็นสองแปดกับสามแปด
นี่วิรัตเนี่ย
ครับ
หืม
เลขาเนี่ยชัดเจนเลย
เพิ่นเน้นสามแปดเนาะคุณพ่อเพิ่นเน้นสาม
ใส่
สามแปด
แปด
นี่ครับนี่เลขานี่นะ
ใส่ใส่ใส่
นี่เลขาเนี่ยปึ๊บ
นี่ครับ
เอาเห็นอยู่คนละหมองเออ
ปึ๊บเนี่ย
อืม
แม่นนี่ดิเอาเห็นอยู่คนละหมอง
ครับครับโอ้พ่อบุญธรรมเพิ่นซื้อถือมองเลย
แต่ว่าข่อยเห็นเจ็ดที่บาทนี่
ผมก็เห็นอยู่ ฮะ
อืม
อยู่หมองหุ่นถ้ำซี่น่ะห้าเจ็ด
อืมเอา
แม่นอยู่แม่มองอันมองเพิ่นสี่ว่าหันเป็นเลขเจ็ด
อืม
ง่ายเลย
นี่ครับนี่แน่ครับ
อืม
นั่นมองหันกับแปดหาอีกแล้วหัน
นั่นเอาไปเนี่ย
อยู่ไส
อ๋อหมดได้เนี่ย
เป็นหาอยู่
ป้าดเพิ่นแม่เราเล็ง
เฮ้ยแม่
กับแปดหาอีกแล้ว
อยู่เราเล็งอยู่ไกลเพิ่นน่ะ
ครับคนที่ก็เบิ่งอยู่ไกลๆครับ
เอามาสิอีกแม่แปดหาอยู่หมองใดอีก
อืม
โอ้ย
นี่กับแปด นี่กับหานี่
เอา
อืม
จัดไป ไหนแม่ตรงไหน
นี่เห็น
ตรงไหนไม่แกะ
ตอนเล็งเราเล็งไกลเท่าเนาะ
อยู่เลี้ยงอยู่ไกลเพิ่น
นี่แปด
เพิ่น
ก็เห็น
อยู่นี่
อยู่ไกลๆเนาะครับเนาะ
เพราะเพิ่นเป็น
นี่
อืม
เพิ่นเป็นเจ้าของพื้นที่เพิ่นต้องเห็นง่ายง่าย
อยู่นี่หาขันมาอยู่ไกลเห็นเจ็ดสี่
อืม
อืม
อ๋อ
นั่น
อืมเอา
เล่งหาอีหลีทั่วน่ะ
มองไกลเห็นแปดห้าบ่แม่
โอ้แต่ว่าหาผมเห็นอยู่ครับหาผม
เห็นแปดหา
อืม
เห็นอยู่
โอ้
หาตัวนี้แห้งเห็นสัตว์คัก
แม่นอยู่ครับแม่นอยู่
ค่ะ
อืม
โอ้แม่นอยู่ตัวพี่น้องเอ้ย
แต่ เลขของตาเลขของนี้เป็นหมองที่อ้ายที่อยู่หันเป็นเลขเจ็ดเนาะ
นั่นเนาะ
อืมที่ว่าข้างๆเป็นแปดหา
เห็นมองไกลๆแบบเป็น
มองนะครับ
เป็นเด็กหา
มองพ่อบุญธรรมเห็นบ่
อยู่ไกลแม่บ่เห็นหรอก
เนี่ย
ออกจากบึ้งบ่มี
นี่เลขเจ็ด
เอานนทิยาแปลก
นี่เลขเจ็ดจ้ะ
อืม
อ๋อ อยู่ข้างล่าง
โอ้
เบิ่งยังบ่ทันคาบออกมาทีเนาะ
ข้างล่างเป็นเด็กหานี่
แม่นแม่น
นนทิยาของใจ
แม่นอยู่แม่น
นะ
ครับ
เจ็ดอยู่
คะเลขเจ็ด
ขณะที่รอเบิ่งก็มาขอหวยจากทางบ้านของคุณแม่งวดก่อนน่ะอันเพิ่นให้ตัวใดจ้าแม่
น้อยจักหน้อย
งวดก่อน
ให้เบิ่งน้ำแม่บัดนี้พี่น้องอยากเบิ่งอยู่นี่สามล้านคนอยู่
งวดก่อนแม่เห็นอันเจ็ดหนึ่ง
เห็นหยัง
เจ็ดสามบอก
เจ็ดสามนั่น
เจ็ดสามแปดสามเอง
ก้อนไปหันอีกแม่ เห็นหยังก่อน
สามศูนย์
พุ่นน่ะ
สามศูนย์อยู่นี่
ให้โชค
เอาแสดงว่าให้มาสามงวดแล้วก็ครับ
ศูนย์เมืองเกิ้งอยู่นี่สามอยู่นี่
ค่ะ
ให้ร้ายงวดแล้ว
ให้โชคมาก
อืม
หกสี่เห็นอยู่ข้างเฮียนพุ่น
เอาพี่น้องผมเบิ่งนะครับเด้อ
โอ้ลูกเนาะโอ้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 
แม่ไปส่องลุยโลกแม่ เมืองเกิงต้องไปส่องทางไกลเด้อแม่ถึงจะเห็นนะ
อยู่ไกลบ่เห็น
เอาไปให้คุณแม่นะครับเอาไป
ไกลไม่เห็นนะเบิงเบิงทรง
คุณแม่
เฟียคำเฟียฝาขึ้นนะครับ
อ่ะ
ยกคนปั่น
เดี๋ยว
เอาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเบิ่งน้ำ
คอปเตอร์เลยครับ
โอ้ยกับคุณละแปดหาบักคักๆ
กันเด้ อ
อ้าวดูแม่ไปส่อง
เนี่ย
เรา
ไกลนะ
ต้องย่างไก่ก็เห็น
ไปนั่งรอ
นู่น
แปดหาบัก
หาบึ้ง
แม่เพิ่นไปส่อง
คัก
บึ้งก็บ่ขึ้นพี่น้อง
นู่นนะครับคุณผู้ชม
เมื่อตอนอยู่ไกล
บัดบึ้งบ่ขึ้นแล้วก็เลยมาเบิ่งทางจอมปลวกเฮาบ่ได้เปิดไมค์ผู้กาย
หา
แต่ว่ามันก็เป็นแบบ
อืม เดี๋ยวแม่แม่แม่เล็งเล็ง
ดวงเดียวกันเด้อแปดหานะคะ
อืม
เราเล็งจากพี่เลยนะเนี่ย
หลายหลายตาเห็น
อืม
เนี่ย
ซอยกันเบิ่งซอยกัน
คุณแม่สายตายาวด้วยอ่ะเพอเวอร์เนาะวันเมือง
ใจแล้วเนาะ
เออเวอร์บ่แม่นเมือง
เกิงเนาะเพอเวอร์
เราสายตาเหงา
ไม่เห็น ไม่เห็นตัวไหนแม่แต่เบิ่งไกลๆหน่อยนะ
เออเวอร์กับเมืองเครื่องอัน
ค่ะ
เห็นตัวไหนก็
ไหนกว่ากัน
แปดห้า
เมืองเครื่องเร็ว
เป็นหาเมืองเกิ้งเลย
เมืองเครื่องบ่
เบิ่งเกิ้งเลย
เบิ่งเกิง
หาแห้งซัดคัก
นั่น
หาชัดครับคุณยายทุ่มเราเห็นนะ
หาซัด
ผมก็ว่าหาชัดนะครับ
ครับ
เลขหาชัด
โอ้ยต้องส่องถึงไกลมากเลยเนาะแม่เนาะ
อ่านี่ครับประชาชนเห็นเป็นแล้วนะครับ
หา
สอง
ส่องจอมปลวกวันพระเด้อคุณผู้ชมนะครับ
เลขหา
คุณน่ะแปดหามาคักๆเลยนั่น
ได้ล่ะ
ใช่แม่
สองสองสอง
เอาแปดหานี่ละ
ครับขอบคุณครับ
ก็อยู่หมองเก้านั่นน่ะเนาะ
ชัดเจน
เอา
มันอยู่ไกลๆจังสิสิเห็นนี่ได้แต่มึง
จ้า
เอาเบิ่ง
เล็ก
เด้อนั่น
นะครับแม่
ไกลเตีย
นั่นนั่น
พี่พี่ให้เพิ่นเบิ่งน้ำนะครับ
นั่นเราสิซีอยู่หั่นล่ะ
นี่หา
อืม
ครับห้าโอ้ห้า
ห้า
อ่าโอ้
โอ้นี่
ย นี่ก็ชัด
อืม
yes
นะครับ
ครับ
นั่นนั่นนั่นหา
ห้า
แปด
อืม
แปด
อืม
ครับพี่น้องเห็นบ่เนาะบ้านนี้เนาะ
อืม
เห็นบ่น้องพี่น้องเลย
แปดห้า
เอาสี่ไหมดูแม่
ขยายเลยเนาะ
นี่เลขห้านี่
อืม
ห้า
อืมอืม
เมนเหรอ
อันนี้แปด
ครับ
อืมแม่นความเล่าว่า
ตาดีเนาะเราเนาะเราซ่องอยู่ไกลๆพุ่นว่ะ
ยืนอยู่ไกลแล้วสิ
อยู่ไกลที่บ่เห็นเนี่ย
นึงนะครับ
เอาไฟออกไปเลยโอ้แม่นอีหลี
ครับ
เอาไฟลบเอาไฟลบ
ลบลบไฟหน่อยนึงนะครับเพราะว่ามัน
ลองหลบไฟเบิ่งนะครับ
ฟังเสียงเอาสิเนาะ
คันยามแม่เบิ่งแม่สิเอาไฟสีทางใต้นี่ต้อง
แต่ว่าเลขเจ็ดคือเป็นครึ่งยิงตั้งแต่เป็นเจ็ดนะ
เอาไฟสีทางใต้
หึ
คุณแม่ลองเปิดไฟกันนะ
เลขเจ็ดไหม
ถอยออกมาถอยออกมา
ฮะ
แต่ว่าเลขเจ็ดคือขึ้นใหญ่ขึ้นเถอะขึ้นเด่นขึ้นตั้งแต่เลขเจ็ดนะ
ให้น้องยืนเพิ่น
เห็นหยังเนาะครับพี่น้องทางเพจนะครับ คอมเมนต์ให้แน่ครับคือมันนอนหลับแล้ว เปิดโทรศัพท์ไว้
คือเลขเจ็ดคือขึ้นคักเลขเจ็ดเนาะนั่นเลขเจ็ดขึ้นคักวะ
ในแม่ลองชี้รอบแม่มองไม่เห็นใกล้เกิน
ซูมซูมก็แตก
หืม
แม่ลองชี้รอบเลย
เจ็ด
ถ้าเป็นซุ้มนี่ตัวเลขสีแตกนะครับ
นี่ห้า
อ่า
เนาะซูมซูมอะไรเลขแตก
นี่แปด
ภาพแตก แต่ว่าเจ็ดนั้นขึ้นมาขึ้นเจ็ดขึ้นมาแล้วนะอ๋อเบิ่งครับ
เอาก็ตามนั่นนะครับ
ซุ่มบ่เห็นจ้อยคันซุ่มบ่เห็น
เป็นจังซี่มัน
ก็ตามที่
เลย
มันแบดไม่ค่อยเหมือนก่อน
คุณแม่เพิ่นเห็นนะครับแปดหาคือแปดหานะครับ
แบตเบิดบ่
ถ้าซุ่มบ่เห็นถ้ายืนเล็งอยู่ไกลๆสิ
เพราะว่าหลายท่านก็เห็นแปดหาคือกันนะครับ
อืม
คุณแม่ยืนยันสามรอบแล้วแปดห้าเพอเวอร์เนาะ
แม่น
แป้นหาเพอเวอร์เลยแม่
ครับ
เพอเวอร์
กันเมืองเครื่องสิง่ายก่อนนะครับ
ครับผมครับ
เมื่อเมืองเกื้องกับเพอเวอร์อันใดเนี่ยก็กัน
อ่า เบิงทรงแม่เถอะ
เมืองเครื่องกับเพอเวอร์
มาดูจอมปลวกเด้อครับพี่น้อง
อันนี้พี่น้องก็ตัดสินใจเอาเด้อเมืองเครื่องกับเพอเวอร์อันไหนง่ายกว่ากันครับ
นะครับ จอมปลวกอยู่ข้างบ้านครับจอมปลวกต้นมะขาม
ดูแม่เร่งพันเร่งนะฮะ
มาส่องนะครับ
พันเร่งเร่งนะ
ก็เห็นเป็นเห็นมีแปดมีห้ามีเจ็ดนะครับ
ไปเบิ่งคนนะครับ เบิ่งคน
ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ
อืม
ผมมามาเบิ่งมุมนี้นะครับ
พี่น้องเนาะ
คันเบิ่งคนบ่เห็นเลขนี่
ขณะนี้ก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนนะครับผม
เอากับเบิ่งคนก่อนมันก็ได้บรรยากาศ
แต่มารอ อ่ารุ่นพญารุ่นนะครับ
บ่
ว่าแต่ขาบขึ้นมาให้บอกก็รอ
ครับผมมันมีแต่แต่
ก็รออยู่นะครับผมยังมาทันขาบขึ้นมาครับ
แขกที่ครับมีหลายคนหลายท่านนะครับ
หามาทันขาบขึ้นมาก็
บาทนี่เห็นตกกลับที่บาทนี่
เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าแล้วครับเด้อ
เห็นตัวใดแม่
อืม
มื้อเช้า
แม่คุณ
เห็น
เราจะมา
แม่เห็นอีกแล้ว
ตกกลับที่บาทนี่
อีกทีหนึงนะครับ
เห็นห้าแปดบ่วัน
เห็นอีกแล้วที่บาทนี่เห็นหาแปดบาทนี่
เออก็ตัวเดียวกันคือ
ห้าแปดคือเก่า
ตัว
เก่าแม่
เลย
เดียวกัน
นี่หานี่แปดนี่
แปดห้าห้าแปด
อ๋อ
นี่หานี่แปดนี่
ค่ะ
อ๋อเย็นจันทร์เนาะแม่เนาะแปดหกพุ่นน่ะบู๊
นั่นน่ะ
วันนี้เราเห็นตัวกลับ
ยตาเราแม่
เห็นตัวกลับเนาะแม่
ซองคักแม่ซองคัก
เห็นตกกลับ
อ๋อ
ใช่อยู่เห็นตัวกลับเนาะแม่เนาะ
อืม
ถ้าเรา
แปดห้าห้าแปดเลย
ดีแท้
เอาอุ้ยเบิ่งหลายเห็นหลาย
เออเพิ่งเท่านี้ละแม่ท่าน
เห็นหอดเจ็ดหาบาทนี่
อ๋อ
เอา
อย่าจะเอาอะไรโตเด้อเมเด้อ
เออจังบ้านอ่ะไม่เอาแปดหาแล้วเนาะ
ค่ะตัวใดเห็น
แปดหาเนาะแปดหาเนาะยาคนสวย
นั่น
เออ
ยาคนสวย
ยาคนสวย
งานก็สวย
ยาคนสวยแปดหาเนาะ
ให้แปดหาเนาะ
หาชัดอีดีแล้วครับพี่น้อง
เห็นอยู่เห็นแปดห้า
อืม
แสดงว่าเห็นคือกันเมื่อเนาะครับเนาะ
เงี้ย
เห็นแปดหาคือจังคุณแม่เพิ่นว่า
เห็นแปดห้า
แปดห้าละฟันธง
คือกันเนาะ หลายๆคนอยู่นี่เห็นคือกันมาเด้อพี่น้องเด้อแปดหาครับผม
สรุปแล้วเลขแม่ทุ่มมาอยู่โพนปลวกกับแปดหานะคะ
ย่ำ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 ถึงเว้นอัน ย่ำย่ำถึงเว้นพอจะเว้นลงนี่เนาะคันตะเว้นอยู่นี่มันมันแสงมันสิสะท้อนมันบ่
ลง ลงบีวีเด้อนะครับพี่น้องนะครับ
มันสิมีแสงแดดมันบ่
ผมว่าลงบี
แม่น
คันตะเว้นลงหมองนี่เราโอ้ยมีแต่ตัวใหญ่
วีแล้ว หืม
หยังตัวใหญ่
ๆเลข
เมื่อใดแม่
เบอร์เกอร์คือเพอเวอร์ครับ
อืม
มึงเก่งเวอร์เวอร์ว่าซั่น
อันใดมันใหญ่ล่ะฮะเมืองเกิ่งบ่
เมื่อเกิด
แปดหาเมือง
ครับ
เมืองเกิง
เกิงระว่า
เมืองเกิ่งกับเมืองเกิ่งท่อนแล้วฉันมันจังไงเนาะ
เอานะครับก็สรุปแล้วนะครับเนาะตัวเลขที่เห็นในจอมปลวกตัวนี้แปดหากับเลขเจ็ดนะครับ
เต็มหมดแล้วอยู่
ที่เห็นกัน
แม่ลองส่องไฟจังหน่อยเดี๋ยวบ่บ่เห็นเลยเออนี่เอารถอะ
มาถ้าชอบก็ลองเอาไปพิจารณาครับเด้อครับตัวเลขของแม่ทุ่มต้องเห็นอยู่จอมปลวก
มื้อนี้วันพระเลขแม่นบ่แม่วันพระนี่
แล้วพ่อออกไปกันนะ
แปดหากับเลขเจ็ดนะครับเอา
ฟังออกกว้างเลย
เล็กไร
พญาบึ้งก็ยังบ่ได้
อ่าเป็นคำยืนยันของคุณแม่เนาะ
ครับ
แปดห้าห้า
ก็เห็น
แปด
แปด
แปดหานะครับ
แปดห้าห้าแปด
ครับ
ฟันท่งรถ
ฟันธงเลยเนาะคุณแม่เนาะ
แมนแมน
ครับ คุณแม่ก็ฟันธงให้นะครับห้าแปดแปดห้านะครับ
เห็น
อืม
มักบ่แม่เลขนี่
มาก
อ่าถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็
เลขจอมปลวกนะคะคุณแม่ทุม
ให้ไปพิจารณาในงวดวันที่ 16
มานะคะ
เอาพี่น้อง
มีนาคม 2564 นะครับ
ว่าฟันธงแปดห้าห้าแปดนะคะ แล้วก็นัดมานี่มานี่ประสันแล้วก็เดินไปเบิ่งตัวเลขนะคะ เราเห็นตัวเลขเด่นชัดแปดห้าห้าแปดอยู่จอมปลวก
แม่ชีรอบเลยบ่สรุปเลข
บ้านของคุณยายทุ่มมานะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับ
ตัวได้แม่น่ะ
ครับ
ตัวเลขแนวทาง
ห้าแปด
อืม
ในงวดวันที่ 16มีนาคม 2564 นะคะ
อันนี้ อันนี้เลขห้า อันนี้เลขแปด
คุณแม่ทุ่มมานะคะ
ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่
เรื่องหยังแม่
ขอ
แปดห้านี่ตัวใหญ่
หวยจอมปลวก
แปดหาตัวใหญ่เลย
แม่น
พญาปลวกนะคะขณะที่กำลัง
อืม
คุณแม่เห็นสามสี่เทือกก็คือยืนยัน
รอ หวยพญา
ยืนยัน
ตัวเดิม
บึ้ง
แปดหาตัวเดิมเนาะ
คุณยายเราเห็น
แปดหาตัวเดิม
แปดห้าห้าแปดนะคะ
ไฟคันไฟจีบ่บ่บ่ปานใด
แนวทางเฮาได้
บ่ไฟจีบ่ค่อยเห็นเนาะ
ขอมา
บ่
สว่างเกินวะคุณแม่
ไปวิเคราะห์เบิ่งนะคะถ้ามักถ้าชอบ
มันสบายเกิน คันเฮาคันเฮา
จบ
จังค่อยเอาเด้อพี่น้องเด้อคันบ่มักบ่ชอบก็จะค่อยผ่านนะ
ไฟจั่งซี้เอาลงต่ำๆจั่งซี้แสงมันสิสะท้อนขึ้นบ่
อืม
คะ
มันสิไป
แอดกาจะขอบอกว่าย้ำว่าให้มีสติในการเสี่ยงซื้อ
อันนี้มันก็เห็นเด่นขึ้นมาโลด
มื้อนี้วันพระแม่นบ่แม่ ปกติวันพระนี่แม่นบ่
ก็บ่อยาก
แม่บ่เคยเอาเลขวันพระจักเที่ยเดะ
ชวนให้พี่น้องงมงายเด้อค่ะ
แม่เอาแต่วันจันทร์
อืม
เป็น
ครับ
วันจันทร์อ่า
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับ
แต่วันจันทร์เห็นเลขตัวไหนวันจันทร์เนี่ย
ส่วนมากถ้าแม่เอาแม่สิเห็นแม่สิเอาตั้งแต่วันจันทร์
ฟังนะคะ ผิดถูกก็อย่าว่ากันนะคะ
อื
อืมเอาจัง
ครั้งแรกที่เห็นวันพระ เมื่อกี้นี้อยู่เฉยๆก็เห็นเลยบอกที่แม่
แม่ว่า เอาทั้งคุณคือขาโดนแท้ว่าซั่น
อะ
คือขาโดนแท้แม่ก็เลยไปส่องมึง
อืมมาส่องเบิ่งเห็น
ยา ซองมึงยากันหน้าว่าซั่น
ชื่อยาหยังแม่เนี่ย
เตินแต่ยาคนสวย
เยี่ยนยาคนสวย
ยาก
อ๋อ
ยาคนสวยนะครับอยู่จอมปลวกของคุณยายเรา
ยาคนสวย
ครับ
ถือว่ามีมียาคนสวยอยู่นี่นะครับ อยู่จอมปลวกนี่แหละ
เพราะว่าอันตอนเพิ่นมาอยู่น้ำเนาะเพิ่นผมยาวตกเลย
ครับ
ผู้งามงามยางแม่แจ้งขึ้น
อืม
ครับ
ยางมาหอดนี่เรายืนบ่ไปไสก็เลยถามว่าสิไปไสสิมานี่ล่ะว่าซั่นถามว่าว่าเออมากับผู้ใดมาผู้เดียวว่าซั่นสิไปไสมานี่ล่ะสิมาขออยู่น้ำว่าซั่นก็วันเพิ่นสิเว้าเล่นแม่ก็เลยย่างกดว่าได้ฝันคือย่างไปทางนั้นล่ะ
อืม ครับ
ย่างมาแล้วเพิ่นเดี๋ยวไปหันเอาเพิ่นคือบ่เห็นยืน นี่มันเพิ่นนำก้นไปพุ่นว่าซั่นก็เลยเหลียวมาเห็นตั้งแต่สนองปั๊บเข้านี่รถ
ครับ
ครับ เห็นสดสนองไว้เลยบ่ครับ
เห็นสนองไว้เข้ามานี่ก็เลยว่าว่าเพิ่นสิมาให้โซ่ว่าว่าซั่นก็จัดการเลยแล้วถึกเลยแล้ว
เห็นเลขเลย
เห็นเลย ปีนั่นปีเพิ่นมาอยู่นำปีแรกเนี่ย
อ๋อ
ตรงๆเลยเจ็ดสองห้า
เจ็ดสองสามโตเลย
เต็มเต็มๆเลย
ตรงตรงๆ เต็มเต็มสามตัวเลยพ่อแม่
เต็มเต็มสามโตเลย
สามตัวเลย
แล้วก็ซื้อเลขครั้งแรกในชีวิต
ครับ
ทางแนวชีวิตของแม่เลยเนาะ
ถือสิบบาท
โอ้โห
ถือสิบบาทครั้งนั้น
ครั้งแรกครั้งนั้น ดีใจป่ะแม่
สามตัว
ดีใจสามโตเลยซื้อสิบบาท
ครับ
ครับอ่า
ช่วงนั้นเนาะอยู่อยู่อยู่กับประตูคำตา
ครับจำได้ครับ
เออ อยู่กับประตูคำตา ขอเงินกับประตูคำตาสิบบาทเสือมาซื้อเลขไปซื้ออยู่บ้านสงเปีย
ครับ ครับ
เท่าขอเงินจักสิบบาทได้ประสันเจ้าสิไปยังไปซื้อเลขประสันซื้อตัวใดมันซื้ออันเจ็ดสองหาประสันบอกกับเรานะอืม
ครับ
เอาเจ้าสิบ่บ่ต้นบอกว่าเอาเต็มรถเอาเต็มเต็งนี่แหละประสันไปซื้อสิบบาทเนาะพาที่บ้านทงสงเปียซื้อถึกวัดบ้าน
ถือหมดบ้านมันบ่
ถูกมัดบ้านอืม
อืมถึกวัดบ้านเลย
อืม
อืมครับ
ครับบอก
ครับคุณผู้ชมนะครับ เลขแม่ทุมมา แม่ทุมมานะครับ เพิ่นเห็นเลขแปดหาเมืองเกิงเลยนะครับ คุณผู้ชมครับในคืนวันพระวันนี้นะครับ คุณผู้ชมนะครับ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมพอดีอ่าทีมงานนะครับ มารอพญาบึ้งนะครับพญาบึ้งยังไม่คาบเลขออกมานะครับ ก็เลยมามาดูที่จอมปลวกแม่ทุมมานะครับ ได้แปดห้าเจ็ดห้าหรือแปดห้านะครับ เมืองเกิงนะครับ ขอบคุณคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเด้อนะครับ สาธุสาธุนะครับเฮงๆรวยๆสาธุขอบคุณครับ สวัสดีครับผม